สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาพอกันอีกแล้วพี่น้องวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีเนาะเมื่อวานเขาก็ไปขี่จักรยานไป car boot sale พี่น้อง ไป car boot sale อยู่ท็อกซี่เมื่อวานนี้ กะคนมาขายกันละกันหลายเติบอยู่หันพี่น้องหังหังบ่หลายปานใดคนเข้าไปเที่ยวเบิดอะนะเพราะว่ามันเป็นอยู่ในช่วงอัน อยู่ในช่วงซัมเมอร์เด็กน้อยปิดเทอมนะเขาเจ้าก็พากันไปเที่ยวไปหยังเนาะ กะมาขายกับหลายเติบอยู่หั่นล่ะพี่น้องเนาะกะเพราะว่ามันเป็นตลาดนัดวันพุธมันก็เลย มันบ่มีหม่องอื่นอะนะพี่น้องมันก็มีหม่องเดียว เขาก็เลยมาหลายเนาะเมื่อวานนี่ข้อยก็บ่ค่อยได้ของหลายปานใดดอกเพราะว่า คนมาหาหลายหรือมันตังบ่มีก็บ่ฮู้นะพี่น้อง <laughs> ก็บ่ได้เฮ็ดวิดีโอมาหลายมื้อเนาะต้องขออภัยหลายๆพี่น้องบ่สำบายเนาะตอนนี้ก็บ่สำบายคือกันเนาะตอนนี้ก็ เหงือกมันบวมพี่น้องอยู่ดีๆมันก็บวมอะนะอยู่ดีๆก็บวมขึ้นมาเลย แต่ว่า พวกฟันพวกหยังบ่ได้เป็นหยังนะพี่น้องเหงือกแต่ว่าเหงือกคันบวม <coughs> ไปหาหมอฟันแล้วเนาะเขาก็เอ็กซเรย์เบิ่งให้แล้ว มันก็คือจังมีอีหยังอยู่ในซอกฟันน่ะนะกะ เขาก็ทำความสะอาดให้แล้วก็ให้ยามากิน <coughs> ก็จะเว้าบ่ชัดแน่ก็ต้องขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเนาะ <coughs> อันแล้วเนาะก็มาเบิ่งเมื่อวานเขาก็ได้ของมานิดหน่อยมาพอให้มาเบิ่งนะพี่น้องพอ มาเฮ็ดวิดีโอพอได้หายหายคิดถึงเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นไม Michael Kors บ่ Michael Kors เนาะเดี๋ยวค่อยเอากล่องมาให้เบิ่งพี่น้อง มันก็สิมันก็มาในพร้อมกล่องเลยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เนาะเป็นนาฬิกา อันนาฬิกาแล้วก็มีอันสมุดหน่อยๆให้นำพี่น้องแล้วก็มี ใบเสร็จนำพ่อใหญ่แล้วเรา เราเอามาขายน่ะนะเราใส่แล้วเราก็คงจะเบื่อหรือจังไรบ่ฮู้เนาะพี่น้อง อัน อันนี้นะพี่น้องเป็นเป็นนาฬิกาเนาะ ก็ซื้อมาสิบห้าปอนด์เรือนละสิบห้าปอนด์เนาะ งามอยู่เด้ มันแจ้งบ่ฮึ มื้อนี้อากาศครึ้มครึ้ม นะพี่น้อง นาฬิกาเรือนละสิบห้าปอนด์เนาะ คันแม่นเงินไทยก็คูณสี่สิบสี่แล้วพี่น้องสี่สิบสี่ สี่สิบห้าแล้วแต่ สี่สิบหกช่วงนี้มันจะขึ้นอยู่สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหกเนาะช่วงนี้เนาะ อันนี้ก็ข้อยซื้อมาสามเรือนเนาะมีเรือนสีทอง แล้วก็เรือนสีหนาพี่น้อง เรือนสีหนาตัวนี้ ตัวนี้ก็งามเลยพี่น้องเรือนสีหนา เรือนสีนาคนาค เราก็สิใส่เติบหนึงอย่างละพี่น้อง ซื้อมาใส่เนาะ พี่น้อง อันละก็ อีกเรือนหนึ่งเป็นเรือน เรือนสีเงินบ่แต่ว่ามันก็บ่ได้สีเงินดอกแต่ว่ามันเป็น คล้ายๆเป็นพลาสติกแบบเบาๆนะพี่น้อง เป็นพลาสติก พี่น้องกันน้ำได้บ่เนี่ย เรือนนี่ก็บ่เป็นตาแพงปานใดดอกค่ะว่าเพราะว่ามัน มันเป็นเบาๆนะหรือจะแพงก็บ่ฮู้เนาะนะพี่น้อง ซื้อมาอัน สามเรือนนี่เขาอันข่อยไปต่อเขาเนาะเขาว่าเรือนละสิบห้าปอนด์ข่อยไปต่อเขาได้เรือนละ สามเรือนได้สี่สิบปอนด์พี่น้อง สามเรือนได้สี่สิบปอนด์ แล้วก็ได้นาฬิกา Storm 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 อันนี้ซื้อมาสามปอนด์ คือหน่อยทันละตัวนี้ ส่งหน่อยๆอยู่เลยนี่ สามปอนด์ตัวนี้ แล้วก็เป็นได้เงินเนาะได้กำไรแขนเงินได้หน่อยมาก เขาซื้อจักบาทบนนี้เขาซื้อมา หลายอันอยู่สามสิบปอนด์เนาะแล้วก็เป็นอัน ล็อกเก็ตพี่น้องอันนี้ล็อกเก็ต ล็อกเก็ตนี่เขาสิใส่รูปใส่หยังเลยนำนะ บักใหญ่เติบอยู่เลยพี่น้อง ใหญ่เติบอยู่ ล็อกเก็ต แล้วก็ อัน อิหยังล่ะจี้ซอยพี่น้อง จี้ซอยเงินเนาะอันนี้หนึ่งปอนด์ล็อกเก็ตนี่ซื้อมาสิบห้าปอนด์พี่น้องแพงเติบอยู่เลย สิบสิบปอนด์กับสี่ร้อยสิบห้าปอนด์กับประมาณหกร้อยนะพี่น้องหกร้อย อันนี้ก็เป็นเข็มกลัด อันนี้ก็เป็นอัน เป็นเหยี่ยวแถ่นะพี่น้อง เหยี่ยวแถ่เขาเอามามาเฮ็ดเป็นเข็มกลัดเนาะ เป็นขาเหยี่ยวขาอย่างเนาะ อันนี้ก็สิเป็นอันแหวน แหวนตัวนี้ซื้อมาสองปอนด์มันสัตว์บ่พี่น้องเลย เฮ็ดอยู่ในครัวอีกและล่ะอันอันนี้เป็นแหวนเนาะแหวนเงินตัวนี้นะ สองปอนด์กับเท่าไหร่ล่ะปอนด์ละสี่สิบ ประมาณเก้าสิบบาทพี่น้องเก้าสิบบาท แล้วก็อันนี้ก็เป็นแหวนแพนโดร่า เขาซื้อมาห้าปอนด์บ่ตัวนี้ ห้าปอนด์ก็สองร้อยห้าสิบพี่น้องสองร้อยห้าสิบเกือบสามร้อยแล้วพวกนี้เป็นแพนโดร่านี่มันสิ มันสิแพงแหน่จักหน่อยพี่น้องเวลาเขาไปขายอยู่ร้านเขาก็สิขายประมาณสิบปอนด์ คันมันวงใหญ่แน่ก็สิบห้าปอนด์แล้วแต่นะพี่น้องคันเป็นวงน้อยหรือว่าวงหยังก็ สิบปอนด์เนาะ อันนี้ก็เป็นแหวนเงินพี่น้อง แหวนเงินหินสีฟ้าตัวนี้อัน ซื้อมาสองปอนด์ตัวนี้พี่น้องสองปอนด์ แล้วก็อันอันนี้เป็น charm เนาะหรือว่าตุ่งติ่งในอันแพนดอร่านะแพนดอร่ามันสิมีอัน มันสิมีแบบจังซี่นะพี่น้องเป็นเป็นกำไลแขนจังซี่แล้วก็สิมีตุ่งติ่งจังซี่เนาะข้อยซื้อมาในชุดนี้ล่ะแต่ว่า ข้อยซื้อมาชุดนี้นะห้าปอนด์พี่น้องห้าปอนด์นี่สามร้อยเนาะสองร้อย สองร้อยเก้าสิบประมาณสองร้อยเท่าไหร่ล่ะ อัน ห้าปอนด์ก็คืออันสี่สิบ สี่สิบอันปอนด์ละสี่สิบสี่เนาะ ห้าสี่ยี่สิบประมาณสองร้อยสองร้อยกว่านี่ล่ะพี่น้องสองร้อยกว่า แต่ว่าอัน เฉพาะตัวนี้นะพี่น้องคันเอาไปขายอยู่ในร้านเขาเนาะ ก็สิขายอยู่หกปอนด์แล้วนะพี่น้องเขาก็เลยเขาก็เลยซื้อเนาะ ก็ซื้ออันก็ซื้ออันนี้มาก็ได้กำไรเป็นตัวนี้นะพี่น้องกะ ตัวนี้มันเป็นมันเป็นยี่ห้อ อีหยังเนาะ เป็นยี่ห้ออัน อันนี้นะพี่น้อง เป็นยี่ห้ออันนี้ มันก็คนละยี่ห้อแต่ว่ายี่ห้อนี้บ่ค่อยเป็นที่นิยมซ้ำยี่ห้อนี้นะพี่น้อง ยี่ห้อนี้สิแพงกว่าเนาะแพนดอร่านี่ แบรนด์แบรนด์แบรนด์นี้เนาะ มันนี้ก็ได้เข็มกลัด เข็มกลัดอันโบราณเนาะตัวนี้พี่น้องกับโบราณปานใดหรอกก็มีขายอยู่ทั่วไปนะพี่น้อง เข็มกลัดเนาะก็ หนึ่งปอนด์บ่ตัวนี้ แล้วก็ซื้อตุ้มหู ตุ้มหูตัวนี้ก็ซื้อมาหกปอนด์พี่น้อง เป็นตุ้มหูเงินเนาะ เป็นพลอยไพลินบ่ เป็นพลอยไพลินหินสีน้ำเงินน่ะนะพี่น้อง พลอยไพลิน งามเติบอยู่เด้ตัวนี้ พลอยไพลินเนาะอันหกปอนด์พุ่นพี่น้องก็ซื้อมาตัวนี้ หกปอนด์เป็นเงิน เป็นอันเงิน ต่อเก้าสองห้าอยู่นี่เนาะ อะไรพี่น้องก็ได้มาซ้ำนี่ล่ะ <laughs> ขี่จักรยานไปเมื่อยตัวเมื่อยก็ได้มาบ่หลายปานใดเนาะก็ได้มานิดๆหน่อยๆเพราะว่าคือเว้าสู่ฟังล่ะพี่น้องคนหากันหลายเดี๋ยวนี้พวกจิวเวลรี่มันบ่ค่อยมีคนเอามาขายปานใดเด้พี่น้องซุมื้อนี้หายากยาก หายากแต่ว่าคันไปเมืองยอร์กน่ะสิมีหลายแหน่จักหน่อยอยู่เพราะว่า เมืองยอร์กมันเป็นเมืองคล้ายๆมีพวกงาน antique อิหยังหลายจังซี้นะพี่น้องก็ พอได้หาอยู่ก็สิไปเสาร์อาทิตย์ก็ไปเมืองยอร์กวันอาทิตย์ก็ไปแฮมเวลมิสซิงแฮมสองหม่องเนาะ แล้วพี่น้องเฮ็ดงานหนักหลายพี่น้องกลับมากลับมา หาเงินอย่างเคร่งเครียดเลยเนาะพี่น้อง เพราะว่าช่วงไปเที่ยวนั้นใช้เงินไปหลายนะก็เลยกลับมาหาเงินอย่างเคร่งเครียดเลยแล้วก็ บ่ค่อยสำบายนำช่วงนี้กลับมาก็ อ่ามีเรื่องแปลกๆหลายเกิดหลายขึ้นอยู่เด้พี่น้องหลังจากข้อยกลับมาแต่บ้านหลัง กลับมาแต่บ้านอันโบราณที่ข้อยไปเว้าสู่ฟังเรื่องอันหลอนๆนั่นล่ะพี่น้อง อันบัดนี้หลังกลับมาก็อยู่ดีๆก็ผิดกันเด้พี่น้อง ผิดแบบเรื่องบ่เป็นเรื่องอะนะผิดกันอยู่สองเทื่อเด้พี่น้อง ผิดข้อยกับพ่อน้องเจสสิก้าผิดกันอยู่สองเทื่อแบบสูนให้กันแหม บ่ได้บ่ได้เรื่องหนักหนาสาหัสเด้พี่น้องสูนกันอยู่แต่ว่าก็ผิดกันบ่เกินสองมื้อนะก็ แต่ว่าหั้งมันอยู่ในช่วงอาทิตย์เดียวกันมันก็แปลกๆอยู่เนาะ แล้วก็ตอนข้อยขี่จักรยานอาทิตย์ก่อนไปขี่จักรยานไปซื้อของอะ ข้อยมีความรู้สึกว่าจักรยานข้อยหนักหนักปั่นจั่งใดก็ปั่นบ่ไปพี่น้องแบบหนักแรงอะนะแบบหนักผิดปกติอะนะหนักคือจั่งมีคนซ้อนท้ายนี่ล่ะพี่น้อง หนักแรงแบบหนักบัดนี้มา สองสามมื้อที่ผ่านมาข้อยก็ อันถูกผีอำแหมพี่น้องบ่ได้ถูกผีอำมาเป็นหลายปีแล้วเดะพี่น้องเป็นปีแล้วแหมตั้งแต่ข้อยเว้าสู่ฟังพู้นล่ะพี่น้องตั้งแต่มันอั่น โดดลงมาอั่นโตมี ได้เป็นเด็กน้อยคนดำๆโดดลงมาใส่ข้อยนั่นน่ะพี่น้องมันก็สู้ข้อยบ่ได้เนาะ บัดนี้หมู่มาอาทิตย์อาทิตย์ก่อนหรืออาทิตย์นี่ล่ะพี่น้องบ่หลายมื้อดอกประมาณ สองสาม มื้อนี่ล่ะ ข้อยก็มีแบบว่ามันมาอำแบบมันมาแบบว่ามันมาวาบวาบวาบใส่นะแต่ข้อยก็ มันก็สู้ข้อยบ่ได้ดอกพี่น้องข้อยก็สวดอิติปิโสของข้อยน่ะ ข้อยมีสติข้อยก็สวดอิติปิโสสวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆบ่ได้ไปสนใจบ่ต้องไปฮึดไปหยังจั่งซี้เนาะสวดไปสวดมามันก็วืบออกเองมันน่ะนะพี่น้องมันสู้ข้อยบ่ได้นะ บัดแต่ว่าข้อยก็เวลายามมื้อแลงมาข้อยก็สวดมนต์อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขาก็ ก็ก็ ก็ว่างไปเรื่อยนะพี่น้องมันก็ว่างไปเรื่อยสงสัยเขาสิมาขอส่วนบุญหรือจั่งใดก็บ่รู้นะ แต่ว่าก็มันก็แปลกๆนะหลังจากมาเที่ยวนะข้อยก็เลย ข้อยก็มีความรู้สึกเนาะแล้วก็มา สองสามมื้อมาอีกก็อยู่ดีๆก็หมวกเหงือกบวมฟันบ่เป็นหยังเลยพี่น้องฟันก็บ่เจ็บบ่หยังก็มาเหงือกบวมอีกเอ้าข้อยว่ามันก็เป็นจั่งซี้ ก็ท่าเบิ่งพี่น้องก็ท่าเบิ่งซ้อมมันไปอีกก็บ่ได้บ่สนใจอิหยังมันดอกบ่ต้องให้ค่ามันหลายเนาะก็ ก็ซ้อมมันอยู่ว่ามันสิเป็นจั่งใดต่อไปเราก็ซ้อมมันนะพี่น้องซ้อมมันก็มีสติว่าเราควรสิเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะเอาล่ะคลิปนี้ก็มาเว้าสู่ฟังเนาะแล้วก็อ้อเดี๋ยวมาแจ้งข่าวดีกับเรื่องเจสสิก้าแหน่จักหน่อยเนาะ แล้วก็เจสสิก้าก็สอบผ่านได้เข้ามหาวิทยาลัยแล้วล่ะพี่น้องก็มื้อนี้ก็ ก็ท่าผู้บ่าวเพิ่นเนาะผู้บ่าวเพิ่นอันเพิ่นสิไปสอบอัน ไอ้เรียนหม้องเดียวกันน่ะนะก็ถามเบิ่งว่าผู้บ่าวเธอสิสอบผ่านบ่นะแต่ว่าเจสสิก้าก็ บ่ได้ A star หรอกพี่น้องได้ B ตัวหนึ่ง ที่จริงเขาต้องเอา สาม A แต่ว่าเขาหันรับเจสสิก้าแล้วนะได้เข้าไปในมหาวิทยาลัยตอนนั้นแล้วแต่ว่า เจสสิก้าได้ B ตัวหนึ่งได้ สอง A แล้วก็ B ตัวหนึ่งโอ้ใครใครอยู่เขาให้เข้าพี่น้อง ใครอยู่เขาให้เข้าอยู่นะก็ถามเบิ่งพี่น้องว่ามันสิเป็นจังไดมันสิได้เป็น ได้ไปแท้ๆบ่นะแต่ว่าพวกอพาร์ตเมนต์พวกหออิหยังก็จองเรียบร้อยแล้วนะเขาก็ อ่าเจสสิก้าก็ได้ก็ยืมเงินเรียนพี่น้องเจสสิก้ายืมเงินเรียนบ่ได้บ่ได้อัน ให้พ่อแม่ยากนำเนาะผู้บ่าวก็ยืมเงินเรียนแต่ว่า เวลาเขายืมเงินเรียนนี่เขาก็สิเบิ่งนำเด้พี่น้องว่าพ่อแม่อัน มีรายได้ต่อปีเท่าใดเขาสิให้ได้ส่ำใดจังซี้เนาะเพราะว่ามันก็สิได้ ให้พ่อแม่ได้ช่วยนำเป็นบางเรื่องอยู่นะพี่น้องแต่ว่าเจสสิก้าเนี่ยได้ยืมเรียนได้ปีละหมื่นพี่น้อง ปีละหมื่นป๊าดลูกข่อยสิได้เป็นหนี้ปีละหมื่นเนาะคันเรียนหกปีก็หกหมื่นซื้อบ้านได้หลังหนึ่งพี่น้อง ซื้ออพาร์ตเมนต์หลังน้อยๆได้หลังหนึ่งได้ได้หกหมื่นหกหมื่นปอนด์นะ แต่ว่าผู้บ่าวเธอได้ได้เจ็ดพันพี่น้องเจ็ดพันเนาะเอาล่ะคลิปนี้ก็ มาเจสสิก้ามาแล้วเหรอลูก
Yes.
แม่ทำวิดีโออยู่ เป็นยังไงบ้างข่าวดีไหม
Huh?
ข่าวดีไหม good news น่ะ
Uh, yeah.
โอ้
Oh, we should stick at our grades. We already know we're like going to Newcastle, so that's good.
เนี่ยก็เลยไปอยู่นะพี่น้องอันแล้วได้เท่าไหร่ A A three A or not A star
A A B.
Same you?
Oh no, Mitchell A A C.
No. Yeah. อ๋อโอเค what what is can go now can go or not A but still can go.
Yes.
โอเคก็ผ่านทั้งสองคนอยู่ละพี่น้อง เอาละคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละเจอกันคลิปหน้ามีอย่างดีๆสวยๆสิมาเว้าให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาถ่ายรูปหน่อยจะกึบ
Okay.
ปิดก่อน.